ส่งยิ้มมันเอิบอิ่มมูลาใส มองลงไปเห็นแฟนฟัง มานั่งหัวลอล ขอบพระคุณไปยังทาน สาธากรรมการยังเชียร์ให้บอกไหลห่าง พี่น้องเอ้ยมีงานหยังกะตามสร้างเที่ยวไปหาว่าเอาลานน้อยเข้าซอยงาน หญิงหญิงไม่มาก้าวตานเอาเสียงพานผลงานดี ทานน้ำใจไม่ตีแต่ละปีที่แฟนอยู่ ความเอ็นดูที่มีให้ พร้อมเอากำลังใจ ให้เชื่อไว้กันอีกแน่ หมอลำสิ่งรวมสมัยเด้อแม่ ไม่พัชรีเด้อพอ ให้ซอยเชียงอุ่นไว้ ฟันแฟนละน้องอย่าสุเหลือ ฟันแฟนละหมอลำน้อง ไม่ยังหรอได้ไม่เศร้าหน้าเศร้าหลังสิ สิบนิ้วยอมือตั้งแฟนๆทุกท้องที่โปรดเมตตาปานี้ไม่พัชรีผู้นี้ลาลาผู้สุคนสแล นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเขาบอกว่าความรักมาแล่นกลุ่มปั่นกระสุมงมหัวเนาะแม่เนาะความรักมาพ่อปั่นกระทงงมไหวจากสิเห็นจังไดแล้วแนวหัวใจมันตั้งต่อคืดอีหลีคืดกระดอกินเหล่ากระบ่อลงเฉล กินเหล่าบ่ลงกินเด็กตะเบีย ป้าเบียร์สิงสิหวานบ่ว่า เบียร์ตัวนี้สิหวานบ่ว่า และอยากถามเบิ่งเด้อยากถามความในใจอายคิดจังใดให้ใครต่อ ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องปองป่ายเอ้ยที่เอาเงินมาให้เป็นรางวัลนำใจติดเพิงหมอลำใหม่ สัญญาว่าเงินนี่สิเก็บไปได้บ่บุ เลิกแล้วๆก็สิไปเข้าเซเว่นซื้อมามาสแตก เมียมากินหยังกับบ่ได้ กินข้าวกับบ่ได้กินได้แต่ก๋วยเตี๋ยว ถ่ายรูปแล้วๆสิลองเพลงจูฟังเด้อใหญ่เด้อ จังว่าเป็นอย่างบุญจังได้มาพอพี่น้อง อยู่โพนทอง สาวโพนทองมีแต่คนงามๆ1 2 3 8 9 10 1 2 3 9 10 1 2 9 10 1 2 3 9 10 1 2 9 10 1 9 10สาวโพนทอง จำได้อยู่ตุกติ๊กหน่อยนอน ตุกติ๊กหน่อยเพราะได้มาน้ำได้พี่น้องแล้วหลับ เราบ่ได้นอนเบิดมื้อแล้วก็เลย พวงมาลัยแม่ตุ๊กติ๊กน้อย ให้ข่อยก็ได้ดอกข่อยก็ตู้ข่อยก็ใส่เงินนำกัน ให้ผัวกับซ้ำให้เมียนั่นล่ะจำได้เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตตัวนี้มื้อเจ้าข่อยไปงานแต่งเฮียมาบ่เฮีย แล้วบ่มาติที่แต่งอีกเอาข่อยไปอีกเนี่ยเด้อ มาที่นี่ผัวจะเอาปืนมายิงข่อยแม่ ขอบคุณค่ะ จีหลี เอาแก้วไว้แล้วมาเอาแก้วไว้แล้วมา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว จะแป๊บนึง เดี๋ยวจิบก่อนจิบ ว่าหนูจะเอาแก้วเบียร์ บ่มาตุกติ๊กหน่อยบ่มา เร็วๆอย่าเสียเบาดูมันจีเสียเวลา เอามาเร็วๆสิร้องเพลง เฮ้ย ว่าได้เป็นคนเห็นแก่เหล้าแก่เบียร์ปานนั้นดอก เดี๋ยวเด้อไปกินอยู่เด้อ ไปกินอยู่จะสิว่านั่นว่านี่อีกละ ส้นแก้วที่รัก กินเหล้ากับส้นแก้วส้นแก้วกินเหล้ากับส้นแก้วส้นแก้วสีกันแล้วกันหนีไผหนีมัน เขาบอกว่ากินเหล้าแก้วแรกเพราะลืมผัวเก่า กินแก้วสองเพราะหาผัวใหม่ กินแก้วสามเพราะสนว่าโคตรแม่มันสิเป็นผัวไผ กินแก้วสี่จงภูมิใจได้ผัวเขาเอามาครอง อย่าเล่นเด้อโพนทองมันแคบเด้อ อย่าเล่นเด้อ กินเหล้าเมามาแล้วก็รักษาหีของกับมันกลุ่มเด้อ ชนแก้วที่รัก บอกเคยดื่มจากเทียได้นี่ เพราะว่ามื้อนี้รู้สึกว่าแขกผู้มีเกิบมาแขกผู้มีเกียรติมาหลายเพราะว่าสิเป็นทั้งไลฟ์สดคนเบิงหาหมื่นกว่าในตอนนี้แล้วกับพี่น้องแขกผู้มีเกียรติพี่น้องโพนทองรู้สึกว่าสิมีตั้งแต่แขกผู้ใหญ่มานั่งดื่มแล้วก็นั่งรับประทานอาหาร ขอให้พี่น้องกินเขายังมีความสุขส่วนเรื่องกินเหล้าข่อยสิจัดการเอง อุ้ยก็ขมแท้ ตายแล้วถ้าหนูเมานี่ดูแลหนูในเด้อค่ะ ฝืนกินขนาดเลยนี่ ว่าค่อยชินมันไหน มันบ่คือเหล้าขาว เหล้าขาวมันเกินง่ายไง เดี๋ยวหยำน้ำแข็งก่อน อันนี้ฝากให้ตุ๊กติ๊กหน่อย จ้า ครับผม ถอดแหวนเพชรให้ก็ได้เด้อ คันสิเว้ายาวปะเนี่ย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ครับผม เอามาของสักเที่ยเถาะ มันถือว่าได้ไปใส่เอาลิ้นมาใหญ่ ปฏิว่าโอ้ย เจ้าก็ไปกินแต่แบงค์พันแท้ เจ้าบ่กินแบงค์ร้อยข่อยติ ข่อยสิถามว่ามีอีกหรือเปล่า ลินมาเลยที่รักจ๋า เดี๋ยว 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 เล่าเป็นพี่น้องข่อยละ โอเค ได้ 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 เออ ขอบคุณค่ะ ใส่น้ำแข็งที่รัก เออ กินเหล้าเมาๆ แล้วจะมาเอาตัวเองมันสิล่ำเนาะ เฮ้ย บ่ได้ ข่อยมาผู้เดียวนี่หว่า ฮะ ก็ที่ข่อยละผู้ล่ำ อันนี้ฝากให้ตุ๊กติ๊กน้อย ได้ครับผม เหล้าฟรีกินได้เบิดมื้อ เหล้าซื้อเบิดมื้อครับบ่กิน <laughs> ขอบคุณครับผม Cheers. โอเค โอเค thank you baby. Sit down please. วางไหนตำรวจ ขอบคุณค่ะ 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 อย่าว่าอัดคลิปแล้วไปเข้าห้องน้ำเด้อ เจ้าอย่ามาเล่นกับข่อยเด้ ผัวบ่มาเด้มื้อนี้ ผัวมีผัวพี่ต้องมา นี่ผัวไม่มาแสดงว่าผัวไม่มี ผัวมีผัวพี่ต้องมา นี่ผัวไม่มาแสดงว่าผัวไม่มี ฮะ สิแจกใหม่พัชรีนี่บ่ ผู้เดียวนี่บ่ เฮ้ย เฮ้ย ผู้เดียวเลยบ่ ถือเวลา ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ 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 วัน169วัน169ไอ้นะ ปีการเป็นรอบก่อนคือแล้ว169ผายปอดผายปอดไอ้นะ ผายปอดที่เป็นลม ฮะ ว่ามีผัว แล้วมันก็สิมีซุ้มไปว่า มึงจะเป็นมึงเห็นได้สุยางเนาะเพื่อเงินนี่วะ ก็สิบ่คิดว่ากูอยากสีเขาเนี่ยติ ไอ้พวกเนี้ยชอบเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ อียัดแค่ ปาดคุ้มอยู่นะ แต่ว่าขั้นมันเฮ็ดอีกนี่ รู้สึกก็ยังรองเท้าขาดแม่ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยคนกำลังใกล้ตาย รองเท้าหัก คุ้มวะเนี่ยกู เห็นไหม พอเราจะขายสวยเราก็ขายไม่ได้ไง ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่าง เขาเลี้ยวเย็นหนาเขาก็หัวเหรอ เงือดแห้ง เกือบขาดคุ้มปะนี่ ได้จากบาทหลานะพวกนี้ สัว เอาเบียร์มากินเลย เกือบขาด ถือไม้ไม่ขาดนี่แหละ เอี้ยจะกินเลยคอยหูแล้วว่าแก้วนี้เป็นของเจ้า มาส้นแก้วเพื่อน เอ้ย หัวมวนวันนี้มาล่ำตะมือว่านแล้วเด้เนี่ย ผู้ใดสิไปหัวว่าพี่น้องพ้นท้องมักมวนเนาะ เบียร์ก็แซ่บ คนพ้นห้องสิแซ่บคือเบียร์วะ เพราะท่านได้เบิดอยู่เจ เจ้าหิวเข่าปะเนี่ย กับแก้มคือเต็มโต๊ะแท้ เบียร์ฟรีนี่มันแซ่บไปหลีเนาะ เออแซ่บก็ผัวเขาอยู่ โอ้เด้อายเอ้ย แล้วคันแม่นอายมักน้องให้เมินตาใส่น้ำแจว คันมันแสบแก้วแก้วก็สร้างแล้วว่าเป็นตากู อยากสิถามอายคำเดียวพ่อสิได้บ่เนาะพ่อสิไขแจงต่อ ถามคำเดียวจ่อจ่อในใจอายคิดจังไดซะแล้ว ตู้เอา